สวัสดีค่ะทุกคน มีหลายคนถามกันเข้ามาว่าหนูตั้งค่ายังไงนะคะใน Free Fire เดี๋ยวไปดูกัน โอเคค่ะ นี่ก็กดที่ขวาบนนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าเนาะ การตอบสนองนะคะ อย่างแรกเลย มองรอบหนูตั้ง100หมดเลยนะ มองรอบ scope 2 scope 4ลำกล้อง sniper มุมมองอิสระ100หมดนะคะทุกคน แล้วต่อไปก็ไปที่การควบคุมนะคะ นี่การควบคุมก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะตั้งแบบไหนนะ นี่ของหนูก็ประมาณนี้นะ ตัวช่วยเล็ง ปุ่มยิงซ้าย เปลี่ยนอาวุธด่วน reload ด่วนนะ เปลี่ยนอาวุธด่วนกับ reload ด่วนหนูไม่เปิดเนาะ อีกอะ <laughs> แล้วก็ช่องระเบิดนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นแบบคู่ได้แล้วนะ แต่หนูใช้แบบเดี่ยวเนาะ การควบคุมรถ2มือมือเดียวนะ พุ่งหมดวิ่งเทคนิคลับอะไรก็ตามเพื่อนๆเลยนะ ว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหน หนูถนัดแบบนี้นะ ก็หนูตั้งค่าแบบประมาณนี้นะคะ ทุกคน หนูตั้งเลยเพราะว่ามันเล็งหัวง่ายนะ ยิงหัวง่าย ถ้าใช้ sniper นะคะ ไม่ต้องตั้ง100นะ พวก scope นะ ประมาณปรับมา50นะ ไม่ต้อง100นะ ถ้าใช้ sniper และปืนที่หนูชอบใช้นะคะ ก็คือทอมสันหรือลูกซองนั่นเอง ทอมสันกับลูกซองหนูชอบมากเลย ทอมสันหนูชอบเพราะว่าลากหัวง่ายดี <laughs> เป็นปืน SMG นะ แล้วก็อีกปืนหนึ่งเป็นลูกซองกวง ซองควงทะลวงไส้นะ หนูชอบใช้บ่อยมากเลยซองกวงปืนนี้ ปืนโปรดเลยค่ะ ใน 4v4 ใช้ทุกตา ปืนที่ฮอตมากๆเลยตอนนี้ แล้วก็ทั้ง buff ทั้ง nerf มาหมดเลยค่ะ แต่ก็ยังมีคนใช้เยอะอยู่เนาะทุกคน และทุกคนชอบใช้ปืนอะไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วก็หนูชอบอีกปืนหนึ่งเป็นปืน AR XM8 นั่นเองทุกคน มันก็ลากหัวได้ง่ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะทุกคน แต่ก็แล้วแต่ตามที่ทุกคนถนัดนะคะ ทุกคนถนัดแบบไหนก็ตั้งอย่างนั้นนะอย่าลืมเข้ามาตั้งค่ากันนะทุกคน นี่ ก็ไป4-4เหมือนเดิมนะคะ ไปโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคน เป็น500ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะไป ไหนไปไหนกันเอ่ย ทำไมเหงาจัง หลังคาโอเคเจอแล้วหนึ่งปอก ปอก อ้าวโอ้ยเราไม่ทัน โอ้ยช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย เย้ามี เฮ้ย โอ้ตาแรกก็ย่อยยับแดะ เงี้ เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนเหรอ ถ้าสองคนไม่ไหว อ่ะคือนั่นไงเดี๋ยวละ ซื้อเพื่อนเพื่อน สวย ช่วยด้วยเพื่อน โอเคเพื่อนชิวเลย โอ้เกือบไม่รอด ทำยากก่อนเลยค่ะ ยิงเหรอ เก็บปืน เหลือคนสุดท้าย ย่อง อ่ะ เดี๋ยวโอ้โห ตอนนี้เพื่อนแบกเนาะ <laughs> เออไม่ได้คิวดิ ไม่มีทอมสันนะรอบนี้ ซื้อเกาะ3แล้วกัน แล้วก็เอวอค่ะ ตามกันมาเป็นขบวน แดงเถือก สวยครับ เพิ่งได้มา1คิวทุกคน อ่ะย่อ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  ไปตามมา หมดเตะ หมด แดงเถือก เก็บซ้ำ สวยนางราชาเชอไปหนึ่งเท โบย่าค่ะตาที่หนึ่ง ใจเอ๋ หนู MVP อีกเช่นค่ะ6 คิวค่ะได้ damage มา 2,000 นะ แล้วเราก็ขึ้น Go IV เป็นที่เรียบร้อยค่ะ วู้ ยู มีคนกดไลค์ เดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่2ดีกว่า ไป let's go ตามมาเพื่อนเพื่อน ชะเอะเอะ เอะ ตามกันมาเป็นขบวน เฮ้ย คนตอด มีคนตอดมีคนตอด เจออีกตัวหนึ่งแล้ว ชะ ทำอะไร ทำอะไรอุ้ยเจอนักมวยอีกแล้วค่ะ นักมวย ว่าไงนักมวย นักมวยมวยเหรอ นัก มวย สู้ปะล่าวัดปะล่าวัดปะล่า โดนนักมวยเพื่อนโดนนักมวยต่อย ยอมซะดีๆ อยู่ไหน อุ๊ย เก็บสี่ ตาแรกก็เก็บสี่ค่ะ ได้มา4 คิว นี่รอบนี้มีทำสันซื้อมาเลย ก็เกาะ3ค่ะ โดนลุม มาเร็วตามมา <laughs> ตอบได้ อุ๊ย อย่ายิงเพื่อนอย่ายิงเพื่อน อุ๊ย อย่ายิงเพื่อนเรา เอ้าโดนลิงอีกแล้ว ยิงเหรอ นี่ก็ยิงจัง อุ๊ยโทษเพื่อน เพื่อนเข้ามา เก็บ ใครบังอาจ อุ๊ย นี่ก็ยิง หิวแป๊บนึงค่ะ เกือบเอาตัวไม่รอด เหลือตรงนี้อีก2คนค่ะ ยิงเพื่อนเหรอ ยิงเพื่อนเหรอ ขอโทษนะเพื่อน <laughs> ล้มหมดเลย แต่เราก็ชนะมาค่ะ ได้มา2 คิว ตามข้าพเจ้ามา ชะ เดี๋ยวเรามาทางขวานะคะ อุ้ยเพื่อน ระวัง อย่ายิงเพื่อนเรา ล้มหมดเลย อุ้ย <laughs> โอ้ไม่ได้ดูหลังมาแต่ดูหน้า ทั้งหน้าทั้งหลัง มาหมดเลย อ้า โดนอีกแก แล้วทำไมหนูโดนคนเดียวเนี่ย อือหือ แฮกเกอร์ โอ้ โอ้โห ไม่มีตัวหลอยอยู่ ไม่ไหวนะโดนหน้าโดนหลัง เดี๋ยวความหวังสุดท้าย ฝากไว้กับเพื่อนคนนี้ วิ่งมา เอาคือตาย ไม่ ไม่เป็นไรสกอร์เท่ากันแหละ เอา โดนไปแล้วหนึ่ง เพื่อน ค่อยๆคาน อ้า โอ้ยโดน นั่น อือหือ หนูไม่เต้น เอาใหม่เอาใหม่ เพื่อนระวัง ระเบิด เพื่อน นั่น ระวังเพื่อน ชุบกัน โอ้ยซ้ำเพื่อนซ้ำเพื่อน ซ้ำเพื่อนชอบซ้ำใช่ไหม ชอบซ้ำเหรอ ชอบซ้ำเหรอ ว้า โอ้ย sorry ตาย ตุลี แต่อย่างน้อยเราก็ได้ MVP มา ได้มา7 kill ค่ะ damage 1,600 เนาะ โอเค แพ้ ไม่เป็นไร โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้NONON FAMILY ด้วยนะคะ ใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะคอมเมนต์ UID มานะ